Bây giờ dù xuống con bên này là nó mày muốn rồi con này ba thôi à luôn อืมอืมอืมกับท nice> ัพไทยสบายดีเด้อสบายดีพอไหมพี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขสุขนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อนยูทูปขับปั๊มบาล์รักพูดเนาะและตอนนี้มินิเขาก็มาเก็ตหอยเนาะทุกคนเดี๋ยวมาเบิดนักกันว่ามาตอนเว้นจะหนีก็มันเก็ตหอยได้อยู่บ่อทุกคนก็มาลุ้นมาเบิดนักกันเนาะตอนนี้โอเขาบอกงามแล้วเนาะ มาเลยนี่ตอนนี้ก็เขาก็โอ้เขียวงามสุกเลยเนาะตอนนี้เราก็สิลมไปเก็บอยู่นั่งทำแล้วเนาะโอเคมาเบิ่อนั่งกัมเลยแล้วเรื่อเตีป่าอะไรขาดใช่หรือไรอย่างนี้ไว้แลงาไปสิตีมีขอาจาวงอตึ้มาจนในมาจนในแล้วก็สติมีตีสองลายคอมไปแล้วแล้วเรื่ปลาเขาวใช่เลยกูเลยกู้ยใส่กุ้ยตีตาเลยอืมสบายดีมาเด้อมาเด้อทุกคน มาเก็บน no. ัการนอบุกนี่เลยอ้อยก่อนเนาะมาต่อข้ามต่อโอ้เจงแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เขออกตอนตรงเดยออดีเยอะน้อยก่อนด่ยบ๊วยบทุกคนบ๊วย บรรยากาศตอนแล่นโอ้บรรยากาศดีแท้ว่ะพี่น้องอันนี้เฮาก็สิลุมาเก็บเบินเนาะโอ้ตัวนี้เข้างามแล้วเบินบนบ่เห็นเลยเนาะเนบ่เลย เราก็เก็บได้เด้อนี่้าถวามาต่อขั้นนี่มาจะมีอยู่เนาะน่าจะเก็บได้อยู่แต่ว่าตนนัวนี้ว่ามันต่อเว้นกันกันนี่แล้วเราเนบบออดนี่เนาะนี่นนอเออวี่งที่ป่เลย มุกขมาเต็มาตัวแล้วอโย่เน่ขาวแต่นีอไนี่ยนี่นี่ยาสกบบิรนเนต้นหน่อยอยซื้อนี่ต้นใหญ่นบ่อนี้พี่น้องนี่บินเขาอยู่นี่้ También hay โพี่น้องอันนี่ฮะก็เก็บพัดอันนี้แหละทุกคนนี่นี่อู้วเอาีบบตัวปลาพาอไว้พื้นจะได้ไหมโอ้ก็เก็บพัดอันนี้แหละทุกคนพ้าแหวนก็ทำแบบนี้ผ้แวนอันนี้เขาเจะเอื่อมยังไงอ่ะาแหวนบุกหมแหละเดี๋ยวเขาสิเก็บออกไปนี่ Ủa nè ưu, nè lái suốt lôi cái nà này này Đó này còn đẹp, ô đẹp hem sốt luôn, Mới lơi bình view như này bây giờ dù xuống nằm bốc còn bền nè là nó no. À Ok, thắt như này áo thôi, phụ nàng มึงเล่นนี่เขาเก็ตอยกับเดย์เทสันีเนาะตอนนี้คือว่าเขางอมแล้วกับเบิ้นของบอเห็นเนาะบอแมนตอกข้างกับเบิ้นของบอเห็นเลยบออดเลยแต่ลยว่าเขาเก็ตได้์สนนี่กัเขาก็เซธเกียนสันีเลยทุกคนนี่ครับตอนนี้ก็ดำไฟไว้เนาะเขาสิมาปินเนาะเขาสิมาปินกินเลยตอนนี้ก็เขาลามุล้วเนาะใส่บินมะนาวใส่แล้วก็ลามุล้วตอนนี้เขาก็จิปปินเลยเนาะ mà bữa nay cắn lôi khôn to này học nó có gì mà pin lôi nó nè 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 pin chỉ bên gì luôn nó Nhi. Nhi. Nhi thì you nó know. Ba mẹ tê picha mê lạp. Một sáng. Tê picha mê gió phê chào lạp. Ven tê pau. Hm. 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 rồi <laughs> Hm. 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 Hm.

เดี๋ยวมาเบินนกันรณเอาไว้ตอนสุดไงสีน่ากินอยู่บ่ทุกคนนี่ห,หอยเฮาก็ปิ้นเบนี่ไว้เลยกตัดเสบอีเลีเด้อพี่น้องไปเจอกินเบนี่ก่อนลองเฮ็ดเมนูเบนี่เบนเินน้องมาเมนูบานบานหน่ทุกคนออันนี้นะเมนูสไตล์บ้านๆเมนูสไตล์บ้านๆนี่อันนี้ อาจารย์เฮาปิ่นซกแล้วก็เฮาก็สิตเจวแล้วก็โอ้เก็บใส่จําเจวกินเลยนี่บรรยากาศอยู่เทียนนี่ตอนนี้ก็โอ้ตนนี้ยังบ่ค่ําเทเนาะตอนนี้ก็ประมาณ6:00นแล้วทุกคนนี่บรรยากาศอยู่นี่โอ้เบินเลยบินวิวบรรยากาศอยู่เทียนหน้านี่เนาะ เบิร์ตไปอยู่ใช่ต่อมแต่สงกุยเนาะคุณจีเขามาเห็ดสงกุยอยู่นี่นี่พี่น้องนี่ถือแล้วลกกาอยู่นี่แล้วก็เขาจะก็โอ้กาเกาบทตายเนาะมันออใหม่เล้วเขาจะปลูกมาทวนไว้มาทวนยาวนี่เนาะนี่บรรยากาศอยู่เขียนหน้าก็นี่เมื่อนี้ก็เขาก็เก็้ยพัดอันนี้แดเนาะนี่พัดอันนี้เนี่ยพัด มีอยู่หน้าหแหละเนาะเราวัดเขาเจ้าเอิญพัดแม่นี่นพัดแบนบ่แบน,นนี้แหละคุกออกมาเนาะตันเจียวนี่พักกลุ่ตัวเขาก็เก็บไว้แล้วก็ไปควนเลยนคน ขอจิตถาดอ่ะนะหอยสุกก็เฮาก็สิมัตานเจียวไว้เนาะนี่เฮาก็เฮ็ดเจียวไว้โอยบไว้เนาะตานเจียวไว้โอดูคิดสิแซ่บ bừng lôi phía đâu này có Sốc lẹo à, bị tập xẹp đi lì vơi Nì Bên khôn này. Mày muốn rồi này. Khôn này. Bà... Thôi Hỏi Hỏi na đỡ à này nữa nơi đỡ Bởi nhu nhìn rồi เดี๋ยวสิไปกินเบิร์นเลยเนี่ทุกคนตอนนี้เราก็สิมากินเลยนี่สุกแล้วแค้นเท้หว่ะเอาออดเลยนี่โอ้โหแซ่บแซวทุกคน

เส่บออืมอ้ยกิบพัดอันนี้เดียเนาะถ้าว่าถ้าว่ามีน้องส่งก็อู้เสซ็บสุดเลยอันนี้เนาะแต่ว่านี้ก็โอเคโยทุกคนอันเพราะว่าเฮ็ดเจียวส่งไว้เนาะอืม โอเคพี่นอ้องมิเตสันเนี่ยครับก็กินเลย<ด> <K ill an> โอเคพี่น้องตอนนี้ก็อาจารย์เฮากินหมดแล้วก็กดสิกลับแล้วเนอะก็สิเมืองบ้านเลยมื้อน,นี้ก็มีเตสันนี่แหละทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดนะ้อน้อเพื่อเป็นกำลังใจคิดต่อๆไปเนาะนี่ banyaknya อยู่หน้ากตอนแรกนีเนาะก็ประมาณนี้แหละทุกคน